สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
พันเปอร์เซ็นต์ และ สองพันเปอร์เซ็นต์เสยผมอะ
สองพัน ใช่ใช่ใช่เพราะบางทีแบบว่าผมเนี่ยมันหลุดใช่ไหมก็ต้องแบบเหมือนกับเอาเอาแขนเนี่ยเท้าก็เงี้ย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 
เวลาคนสวัสดีแม่มูสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จริง ใช่ใช่ตรงเงี้ยอยู่แค่นี้มาค่ะพาดมามา
นะ
พาดมา หนักนะ
เหนื่อย
อ่าหนักแต่ก็ชอบ มันท้าทายดีก็แสดงว่ายังไม่แก่อืมนี่เห็นไหมคะ
ไปค่ะไปเปลี่ยนชุดค่ะเหนื่อยค่ะ
โอเคโอเค
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะก่อนที่จะพาไปดูเปิดตู้ชุด
อืม
Comme ของคุณมีนะคะวันนี้ก็
อืม
ให้ดูก่อนที่อยู่ตรงหน้าของเรานี้นะคะก็
นะ อืมหือ
คือไหนๆคนเขาก็มีเสื้อผ้าที่จะต้องใส่แล้ว
อ่า
Bearbrick เขาก็ต้องมีเสื้อผ้าใส่ช่วยเช่นกันใช่ก็เลยอยากให้ดูว่าอ่ะมีเขาก็เป็นคนสะสมพวกชุด
อ่ะใช่ใจเขาใจเราอืม
Comme ชุดอะไรอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะใช่ใช่
แล้วเราก็เป็นคนสะสม Bearbrick ก็มีแฟชั่นแบรนด์ทำเสื้อผ้า Bearbrick ออกมาด้วยซึ่งเขาไม่ได้ทำแค่เสื้อผ้า
ใช่
Bearbrick นะคะเขาก็ทำเสื้อผ้าให้คนใส่ด้วยเช่นกันนะคะ
นี่ นี่
แล้วนี่ก็เป็นคอลเลกชันแรกเหมือนกันก็เดี๋ยวไปฟังประวัติกันแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด
ค่ะ อ่าฮะ
subscribe ให้ช่องเพื่อนด้วยนะคะไปค่ะเสื้อผ้าน้องๆทั้งหลายที่อยู่ตรงหน้าเรานี่แล้วพร้อมกับที่เราใส่กันอยู่สองคนนี้นะคะ
อืม อืม
ก็คือเป็นแบรนด์ H O C หรือว่า House of Creators นั่นเองนะคะก็คือเหมือนเป็น
อืมหือ
Fashion Street Brand ที่เขาทำออกมาแบบดีไซน์ออกมาให้น้อง
อ่า
Bearbrick แล้วก็ให้กับคนให้มันเข้าถึงง่าย
อืม
collab กับ Artist แล้วนี่ก็เป็นคอลเลกชันแรกที่เขา
อ๋อ
collab กับ Artist ที่ชื่อว่า ยี่สิบสอง เอ็ม เอ็ม ที
โอ้เหรอคะเออ
ใช่ ก็คือเป็นคอลเลกชันแรกนี้ที่ทุกคนเห็นนี้เนาะ
อืม
ก็คือมันเป็นอะไรที่แบบใส่ง่ายๆ เข้าถึงง่าย
อ่ะ
แล้วก็แฟชั่น
อ่า อ่า
นะ
น่ารักดูสิมันดูแล้วมันแด่แด่มากอ่ะดูดิแด่แด่มากโอ้ยตายละ
น่ารักมาก ใช่เดี๋ยวๆ นี่ให้ดู ดูดิคือเขามีทำให้กั่บไซส์
ใช
สี่ร้อยแล้วก็ไซส์
โอ
หนึ่งพัน
้
นะคะ
ใช่ใช่
แล้วก็ให้ไซส์ สองพัน
ใช่สองพันค่ะอาจูค่ะ
นะคะ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ พันเปอร์เซ็นต์ และ สองพันเปอร์เซ็นต์ค่ะ
สองพันอ่าใช่ใช่
ก็เนี่ยเขาก็มีแบบหลายลายให้เลือกเลยเนาะ ก็คือ
อืม
คุณสามารถที่จะ match ให้เข้ากับตัว Bearbrick เองก็ได้ อย่างเช่นเนี่ยที่เราใส่อยู่กับมีใส่อยู่ก็
อืม อ่ะเนี่ย
เข้ากับน้องสองคนนี้ใช่ไหม
ใช่นี่ค่ะอ่ะเอียงมั่งอืม
หรือว่า หรือว่าถ้าแบบอยาก mix and match ให้มันสนุกมากขึ้นก็นี่เลยหลากหลายมาก มีลายเยอะมากเลยทุกคน พอใส่เสื้อแล้วถ่ายรูปคู่กันกับ Bearbrick แล้วมันน่ารักเออ
คนก็น่ารักอยู่ละ Bearbrick มาเสริมอีกมันยิ่งน่ารักท่วีคูณนะคะ
ใช ใช่ น่าจะถูกใจสาย street หลายๆคนเลยเนาะ
อืม
เพราะว่าอย่างเราเราก็เป็นคนชอบใส่เสื้อผ้า street อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่อืม
พอเราเห็นเนี่ยชุดเห็นเสื้อเราก็รู้สึกว่า
ทนไม่ได้
เออมันน่ารักจริงๆแล้วมันก็เข้ากับ
<laughs> มันน่ารักจริงๆจริงจริง
Bearbrick ด้วย มันไม่ได้หวานแหววแล้วก็ไม่ได้แบบ
อืม
dark จนเกินไป แต่มันกำลังอยู่ตรงกลางที่มันกำลังพอดี
ใช่ใช่ ก็มันน่ารักจริง
จริงๆไม่ได้ต้องแบบซื้อแค่เฉพาะเสื้อผ้า
ดูสิ
Bearbrick นะก็สามารถซื้อแค่เสื้อผ้าคนก็ได้เช่นกัน
เออเออเออ อ่าใช่ใช่ใช่
ก็คือใครสนใจเสื้อผ้าแบบเราสองคนก็สามารถสั่งซื้อกันได้นะคะ
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วทุกตัวที่คุณเห็นอยู่บน
อืม
Bearbrick อะคนมีหมดนะ
เออใช่ใช่
ใช่ มีสำหรับไซส์ สองพัน แบบนี้เหมือนกัน
เออไซส์สองพันเหมือนเราอย่างเงี้ยใส่แล้วมันน่ารักมากเลยแม่ที่ชอบมาก
ใช่ ใช่
ใช่ชอบมากใส่ไปไหนก็ได้ออกไปข้างนอกไป
ใช่ อืม
ช้อปปิ้งไปทานอาหงอาหารนะสบายเลยอืม
ใช่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยก็สำหรับเราก็เป็นลาย
เนี่ยดูเข้าไปกับน้องเลย
เข้ากับน้องคนนี้แล้วก็น้องคนนี้เนี่ยมีทั้งหมดสามไซส์อย่างที่ทุกคนเห็นมีด้วยเช่นกัน
นี่ ใช่ นี่ นี่ แม่ก็เข้าเลยนี่เข้าหมดเลยมันน่ารักจ่ริงๆมันเหมือนกับว่าเป็นเอ่องานอดิเรกนะบางทีแบบอยู่บ้านเออเอาน้องมาเปลี่ยนเสื้อพงเสื้อผ้าอะไรเงี้ยสนุกสนุกกันอ่ะอ่าไม่น่าเบื่อ
นี่เข้าหมดเลยใช เออ ใช่ ใช่สนุกอืม ไม่เบื่อแล้วแบบเหมือนถ้าแบบอยากเปลี่ยนน้อง
ใช่
Bearbrick ให้แบบดูมีอะไรมากขึ้น
อ่ะ
แบบอาจจะแบบบางทีดูแล้วเบื่อก็เนี่ยเอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อตัวใหม่
เออใช่ใช่ อืมใช่ ใช่เนี่ยเราสองคนเนี่ยนะวันๆนะเอาละเอ้ยจะเอาตัวนี้มามาเปลี่ยนตัวนี้มาอะไรเงี้ยแล้วก็มานั่งถ่ายลงถ่ายรูปแล้วน่ารักมากอืม
ใช่ ใช่ อ่ะ ได้เดี๋ยวเปลี่ยนให้ดูหนึ่งตัวดีกว่า
เอออ่ะลองดูสิอ่ะ
เปลี่ยนง่ายมาก
ใช
ข้างหลั่งจะเป็นแบบอย่างนี้
เป็นแปะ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 
เป็นแป๊ะแป๊ะเหมือนแบบเสื้อผ้าตุ๊กตาปกตินะ
อืม ไม่ยากเลยค่ะ
ให้ดู นี่แล้วก็ติด
มี มีแปะเนี่ยง่าย
นี่แล้วก็ออกมาเป็นแบบนี้เลย
อืมดูสิน่ารักน่าเอ็นดูอ่ะเห็นไหมอืม
นี่ พอเราสั่งของมาใช่ไหมคะทุกคนเราก็จะได้กล่องมาแบบนี้เห็นไหมนี่พร้อมกับนี่มีถุงผ้าด้วยนะคะ
อืม น่ะ อ่ะ อ่าเห็นไหม อืม
แล้วถุงผ้าใบนี้ถือได้สามแบบ
อ่า
คือจริงๆแล้วเนี่ยเขามีเขามีเขาจะมีการ์ดมาให้แบบนี้ใช่ไหม
อ๋อเออเออเออ
ก็จะมีทั้งนามบัตรนี่เป็นวิธีนะคะว่าฟังก์ชันของ tote bag อันเนี้ยสามารถที่จะ
ถืออย่างไร
ทำได้สามสไตล์ สไตล์แรกก็คือธรรมดาแบบที่ทุกคนเห็นแบบนี้เห็นไหม
อ่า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 ถือธรรมดาอ่า
นี่เห็นไหมอ่ะ ถือธรรมดาแบบนี้ใช่ไหมส่วนอันที่สองก็จะถือเป็นแบบนี้ได
อื้
เนี่ยเห็นไหมเป็นแบบอย่างนี้แล้วก็สามารถ
ม นี่นี่นี่แล้วก็สะพายนี่แล้วก็ใส่ของนี่น่ารัก
อย่างนี้ได้ ใส่ของ ที่สามนี่แล้วก็เป็นแบบนี้
นี่เออนี่น่ารักนี่
ใช่เป็นแบบนี้
แล้วแต่ถนัดแต่ในแต่ละวัน
แล้วแต่ แล้วแต่แบบสไตล์ของแต่ละคนที่ทุกคนชอบเนอะแล้วจริงๆเสื้อผ้าของเขาผ้าดีมากเลยเนาะ
อืม ใช่ใช่ โอ้ใส่สบาย
ผ้าดีใส่สบายมากแบบนุ่มก็ cutting ทุกอย่างเนี้ยบ
ใช่ใส่สบายใส่สบายใช่ไม่คันด้วย cutting ชอบมากพอวันแรกเนี่ยเขาเอามาพร้อมกับเสื้อ
ใช่
Bearbrick แล้วเขาก็เอาเสื้อยืดมาให้ใส่นะแม่บอกเพื่อนๆเลยบอกโอ้โหนี่เหมือนรู้ใจอ่ะเพราะว่า cutting นี่คือมันพอดีเป๊ะแล้วมันใส่แล้วมันดูแบบเท่ๆอ่ะทรงมันเท่ๆแล้วแบบลายปริ้นเปริ้นนี่นะมันดูสดใสมาก
ส่วนอันนี้ของเราเป็นลายปักเนาะซึ่งละเอียดมากมันละเอียดมากจริงๆ
เออใช่ใช่สวยมากสวยมากแล้วเนื้อผ้าก็ดีมากบอกเลยเนื้อผ้าดีมาก
สวยมาก ใช่ คือจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่ว่า cutting ของของแบรนด์เขาเนียบนะคือเขาลง
เออ
detail แล้วก็ใส่ใจรายละเอียดทุกอย่างแม้กระทั่งแบบป้ายคอเสื้อคือไม่ได้มีเฉพาะของคนนะ
อืม อืม
ของน้อง Bearbrick เขาก็มีเหมือนกันค่ะนี่เห็นไหม
ดูสิเขา นี่เขาตั้งใจทำมากเลยอ่ะจริง
เขาตั้งใจทำมากคือเขาใส่ใจในรายละเอียดทุกอย่างจริงๆแล้วก็แบบลง detail ไม่ว่าจะเป็นพวก tag เสื้อ
อืม
เขาก็ใส่ใจรายละเอียดมากมี
อืม
detail จริง
นี่แล้วฝีมือดูสิคะเนียบมากคอเสื้อนี่แม่เป็นคนที่เน้นเรื่องคอเสื้อยืดมากถ้าคอเสื้อนี่นะไม่เนียบนะไม่เคยใส่บอกเลยมั่
จริง อืม อืม ใช
นเน้นถึงฝีมือเลยคือคอเสื้อถ้าย้วยไปก็จบเรียบร้อย
ใช่ แล้วมันไม่ใช่เนียบแค่ของเราไงคือประเด็นคือน้องจิ๋วก็เนียบมาก
อืม น้องด้วย ดูสิน้องด้วยเนียบจริงๆ
อืม ผ้าที่ใช้ก็ผ้าเดียวกันรู้สึกว่าแบบเออเขาใส่ใจจริงๆคือ
ก็ซื้อเป็นแฝดอะเนาะ
ใช่คือสมกับที่เราอยากจะซื้อให้น้องใส่อ่ะ
เพราะมันก็น่ารักคู่ไง
ใช
อ่าเราก็น่ารักน้อง
่
Bearbrick ก็น่ารักเนี่ยอีกหน่อยนะต้องมีตู้
ใช่
เพิ่มให้น้องแล้วล่ะ
อืมก็ขอแบ่งตู้คุณอุ๊มา
อืม นะคะอ่า
นิดนึงค่ะ
มันก็อดไม่ได้หรอก
อ่า
มีหนึ่งมันต้องมีสองเชื่อสิอืม
ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูคอลเลคชันต่างๆได้ใน Instagram นะคะ
อืม
h o c underscore official ค่ะ เดี๋ยวยังไงเพื่อนทิ้งแบบลิงก์ไว้ให้อีกทีหนึ่งนะคะ
อืม อ่าฮะ
พอเรามานำเสนอชุดของ Bearbrick และของเราแล้วนะคะก็ไว้ไปดู
น้องๆละ อ่า ดูเสื้อของแม่บ้างอ่า
ของคุณอุกันนะคะ เราเลือกมาทั้งหมดประมาณห้าตัวนะ
ห้าชุดที่แม่ชอบ มันเยอะอ่ะ
มันเยอะดีแล้วก็น่าจะหายาก
มันเยอะมันเยอะ ใส่ตามรายวันไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้ใช่ก็ต้องออกงาน
คือมันต้องเอ่อออกงานหรือไม่ก็ไปเมืองนอกไปดูกันนะคะ
เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ามันจะเวอร์วังอลังการขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกันข้างบนเลยค่ะ
ใช่ใช่
ได้เลือกมาแล้วว่าห้า
อืม
ชิ้นโปรดสำหรับแบรนด์
ใช่
Comme des Garçons
ถูกต้อง
นะคะตัวแรกกันเลยดีกว่า
อ่า
โอ้โห
ต้องต้องสงสัยนิดนึงนะคะใช่ไหมอ่าทำไมต้องพลาดมันหนักมากแต่ละตัวเนี่ย
ทำไมเราต้องพลาด หนัก หนักมาก
เพราะว่ามันจะมีแบบรายละเอียดเยอะเนี่ยแต่ละตัวนี่หนักมาก อันนี้ตัวที่หนึ่งนะคะเนี่ยเนี่ยเป็นผ้า velvet ใช่เป็นผ้า velvet นะคะเนี่ยเนี่ย
นี่ผ้า velvet เป็นผ้า velvet เป็นผ้า velvet
แล้วก็คอลเลกชันนั้นเขาก็จะเป็นเน้นอะไรที่เป็นโบโบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งเนี่ยคอลเลกชันเนี้ยแม่เนี่ยซื้อมาสองชุด เดี๋ยวก็จะมีอีกชุดหนึ่งนะ เออซื้อซ้ำแล้วซ้ำอีกเพราะว่าชอบมาก อีกอันหนึ่งเนี่ย อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นลายคิโนริ อ่านี่
ใช่แล้วที่ไม่ค่อยเห็นหมีใส่อ่ะ เพราะมันหนามาก
ใช่ ใช
คือจริงๆแล้วมันเหมาะสำหรับใส่ไปเมืองนอก
่ ถูก ก็ซื้อมาเนี่ยหลายปีมาก
อืม
คือใส่ไปครั้งเดียวแต่ก็เอามาให้ทุกคนเห็นนะคะ
อืม
เพราะว่าใน ไอ จี เนี่ยมันคง โอ้โห หลายปีอ่ะ
เดี๋ยวแปะรูปไว้ให้ดู
ใช่ หลายปีอ่ะ บอกเลยว่ามันสวยมาก ติดตัวในนี่ก่อน พอติดตัวในเสร็จปุ๊บ ก็เอาไอ้ตัวเนี้ยมาติดอีกนี่ ความยุ่งเหยิง ถามว่าหนักไหม หนักต้องทน มันเท่ไง
อืม
อ่ะ มันไม่ค่อยมีใครใส่ไง นะ เนี่ย ดูสิคะ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ไปไหน เอามาใส่ให้ดูตรงนี้เลยแล้วกันนะคะลูก นี่ เห็นไหมคะ มันเท่มาก นี่นะคะ เดี๋ยวนะคะ หนักนะ
เหนื่อย
อ่ะ หนัก แต่ก็ชอบ มันท้าทายดี ก็แสดงว่ายังไม่แก่ อืม นี่เห็นไหมคะ
อืม
ถ้าแก่นี่นะ รับน้ำหนักไม่ไหวนะ บอกเลย นี่ มันหนักจริงๆ ไปชั่งกิโลนี่เป็นโลนะ มีว่า เออ
ไปค่ะเปลี่ยน
อ่ะไปแล้วนะคะ หนึ่งชุดแล้วนะ อันนี้ก็หนักด้วยดอกไม้อยู่แล้วใช่ไหม ยังไม่พอ ต้องเอาตัวคลุม หาคลุมสิลูก เป็นเครปค่ะ เป็นเครป มันเป็นเซตของมันตอนเขาออกคอลเลกชันนี้มาเนี่ย คือเขาส่งรูปมาให้ดูก่อนเลย โอ้โห เห็นแล้วแบบสั่นไปหมดเลยแม่ สั่นนี่คืออยากได้ <laughs> ไม่ใช่อะไร
นี่พอก็จะใส่ออกมาแล้วเป็นแบบนี้
มัน นี่ เป็นอย่างนี้เนี่ย
ตัวนี้ก็จะพอแบบใส่ออกงานในประเทศได้นิดนึง ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาไปประเทศนอก
โอ้โหก็ อ่า ก็เหงื่อแตกเหมือนกันนะ เออ ต้องเปิด เปิดแอร์แรงๆนะเปิดแอร์แรงๆนะ
อืม
งานนั้นนะ อืม นี่ค่ะ นี่ เท่มาก
ใช
ดูสิ
่
เพราะว่าพอตอนที่เขาส่งรูปมาเนี่ย เขาบอกเลยว่า ยู ยูต้องมีนะ เพราะว่าตอนนี้ที่ร้านเนี่ย เหลือชิ้นเดียว อีกแล้ว พอชิ้นเดียวนี่มันไม่ได้ละ ร้อนรุ่ม ร้อนรุ่ม ต้องซื้อ ชิ้นเนี้ย ซื้อที่เมืองไทยตัวนี้ชื่อเมืองไทยแต่อันนี้ไปซื้อที่อังกฤษมันรู้สึกมีมาแต่คนซื้อไปหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแม่จำไม่ได้นะแต่ว่ามันไปผสมกันที่เมืองไทยกับอังกฤษนี่มันก็เลยออกมาได้ครบเซต
อืม ประมาณนี้
เป็นเซตของเขาจริงๆแม่เนี่ยเป็นคนบอกเลยนะถึงแม้แบบเดียวกันนะถ้าชอบ
แล้วทำไมอันนี้ถึงได้มีผ้าคลุมอ่ะ
ลายผ้า อ๋อมันอยู่ในห้องลับไงเมื่อกี้ไม่ได้อยู่ในห้องลับบางชุดก็อยู่ในห้องลับบางชุดก็ไม่ได้อยู่ห้องลับคล้ายๆกับผ้าเวลเวตเมื่อกี้แต่มันเป็น
อ่าแต่อันนี้เป็นลายคิโนริ
ลายกิโนรินี่
สองชั้นเหมือนกันนะคะ
ใช่เหมือนกันเลยแต่ตัวนี้เนี่ยเนี่ย
นี่ อันนี้มีสวมให้ดูได้ไหม
ได้โอ้ยทำไมจะไม่ได้
เพราะว่าอันนี้มันแบบง่ายๆ เมื่อกี้มันเป็นเดรส
ใช่ มันจะใส่กับขาสั้นที่ที่มันมากับเซ็ตก็ได้หรือใส่กับขายาวตัวนี้ก็ได้
อ่ะ หนักไปหมด
มันสามารถแล้วเสื้อผ้าของ Comme นี่คือทั้งเยอะทั้งหนักโอ้ย
ทั้งเยอะทั้งหนัก
เวลาใส่เนี่ยต้องมีตัวช่วยเนี่ยเขาจะคอยช่วยแม่ตลอดอืม
เดี๋ยวดูนะทุกคน
อืม
ดูนะ
มาค่ะพาดมาอ่าพาดมาอืมนี่เหมือนกัน
ก็คือมีปัญหากับใครก็เอาอันนี้ตีหน้าได้
อืมนี่นี่นี่
ฟาดหน้าได้
นี่ค่ะนี่เห็นไหมคะ
ยังไงอ่ะอย่างนี้เหรอ
น่ะรายละเอียดนี่นี่นี่เออเอาปกมานี่
โอ้ยงงไปหมด
นี่นี่ไงคะนี่เห็นไหมเราก็สามารถใส่กับกางเกงขายาวสีดำหรือใส่ขาขาสั้นที่เขาให้มาอ่าก็ได้เหมือนกัน
อ่ะ อืมก็ได้ คอลเลกชันโบเนี้ยแทบจะทุกตัวเลยที่เราแบบรู้สึกว่าแม่ควรมีหมดเลยอะ
ซื้อหมดซื้อหมดอืม
ซื้อหมดแบบไม่ว่าจะเสื้อยืดเสื้อเชิ้ตเสื้อเชิ้ตโบนี่มีแบบสองสามตัวเลยอะที่เราเอาหมดเลยเนาะแจ็คเก็ตแล้วก็
ใช่ เออแจ็คเก็ต แจ็คเก็ตอีกเออใช่
เนี่ยชุดเยอะๆแบบเนี้ยก็สองตัวสามตัวอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าอีคอลเลกชันโบเป็นคอลเลกชันที่แบบ
มี ใช่ใช่ใช่ น่ารัก
มันน่ารักจริงๆหนักมาก
อ่าโอ้โหตัวนี้นี่นะตอนแรกนะที่เมืองไทยบอกเลยซื้อได้ที่เมืองไทยและมันเป็นรันเวย์ราคาแสนกว่าบาทไม่มีใครซื้อแม่โชคดีมากแม่ไปได้ลดราคา หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหเหลือ ห้าหมื่นกว่าบาทคุณอู้จะไม่จัดได้ได้ยังไงแต่ตอนแรกไม่กล้าใส่นะเพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันประหลาดไงลูกลองลองลองดูสิคะ
เอาจริงแต่เรารู้สึกว่ามันประหลาดน้อยสุดแล้วนะ
เออแต่แม่รู้สึกว่ามันประหลาดเพราะอะไรรู้ไหมเพราะแขนเนี่ยเวลาใส่เนี่ยมันปิดหมดเลย
แต่ว่าตัวอื่นมีบางตัวประหลาดกว่านี้อีกอะ
เอาเหรอ โอ้แต่มีกับว่าตัวนี้ประหลาดจนไม่ไม่กล้าซื้อไม่กล้าซื้อตอนแรกไม่กล้าซื้อ
อันนี้คือเท่เออ แต่หนักมากเลยนะ คือถ้าสมมติเวลาไปเมืองนอกอ่ะ ก็คือต้องยกกระเป๋าหนึ่งให้คุณอูใส่เสื้อผ้า
เออ ใช่เอาช่วยหน่อยสิคะลูก
แล้วยิ่งแบบถ้าจะต้องซื้อกลับอีกคือแบบงง
โอ้ยนั่นมากเหนื่อยอะเหนื่อย
หนามาก
เวลาใส่เนี่ยเขาจะต้องเป็นตัวช่วยตลอดเนี่ยเพราะตอนแรกเนี่ยแม่มีความรู้สึกว่าอะไรอะ
เอาแขนอยู่ไหนอะ
แขนมันไปไหน
แล้วเวลากินข้าวอะ
ก็ อ่ะก็นี่ไงก็อ่ะเห็นไหมที่ลูกบอกว่าดูเหมือนว่าเบาสุดจริงๆแล้วตัวเนี้ยครั้งแรกเนี่ยแม่มีความรู้สึกเอ๊ะมันแปลกๆไปให้ที่ช็อปอ่ะเขาพับขึ้นมันไม่เท่
จำไม่ได้แล้วอะ
มันคงต้องเอาออกอะแล้วพอเอาออกปุ๊บตอนนี้ชินละ มีความรู้สึกว่ามันต้องใส่แบบเนี้ยทรงเนี้ยอืม
เวลาจะกินก็แค่ต้องแบบ
นี่ไงก็เอาขึ้นเอาขึ
เออเอาขึ้นนิ้ดนึง
นเออเอาขึ้นอ่ะอืม
เอาจริงแบบเสื้อผ้า Comme มันแบบโคตร unique อะ
โอ้มันสุด
แล้วไม่ใช่ว่าทุกคนจะ carry ได้อะ
อ่ะถูกต้อง
แบบเราก็แบบไม่ไหวอะ
ไม่ได้ใช่ไหมคะโอ้แสดงว่าชมใช่ไหมไอ้ความที่เสื้อผ้ามันหนักมากเนี่ยไอ้เนี่ยแบะออกมาเลยแบะออกมาเลยจริงๆบางทีมากองอยู่กับพื้นอ่ะอันนี้เออ
อืม เออไอ้นี่เปิดกัน อันนี้ชอบมาก แต่ว่าลำบากอยู่เช่นกัน
อันนี้นี่นะ <laughs> หนักประมาณแบบหลายโลอ่ะหนักหนัก
หลายโลแล้วก็ แล้วก็ใช้ชีวิตลำบากพอควรเวลาไปงานคือสามสมมติว่าต้องเป็น
ใช่
sit down dinner คือกินข้าวได้
ใช่ใช่ใช่เพราะแขนมันอยู่ตรงนี้ <laughs> ใช่แขนมันแขน
เวลาสวัสดีก็
ใช่ใช่
เออแบบมันตลกเนี่ยเออตลกแบบเวลาคนสวัสดีแม่อูสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ลำบากมากอ่ะ จริง ใช่ใช่ตอนนี้อยู่แค่นี้สวัสดีค่ะลูกอะไรเงี้ยแต่เขาก็รู้แหละว่าแม่เนี่ยจะใส่เสื้อผ้าอะไรที่แบบแปลกๆเพิ่งใส่ไปครั้งเดียวเหมือนกันเออ
เป็นชุด คือมันสวยจริงๆอ่ะแต่มันแค่แบบมันตลกอ่ะเวลาแบบ
ใช้ชีวิตลำบากเออ
ใช้ชีวิตลำบากอ่ะแบบจะหยิบของเสยผมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เพราะบางทีแบบว่าผมเนี่ยมันหลุดใช่ไหมแม่ก็ต้องแบบว่าต้องแบบเสยผมใช่ไหมก็ต้องแบบเหมือนกับเอาเอาแขนเนี่ยเท้าก็อย่างเงี้ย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 
เดินไปไหนก็
ใช่ใช่ใช่
มันเป็นคนเรียบร้อยอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่เวลาคนไหว้ทีก็อุ้ยแบบมันเหมือนกับว่าถ้าจะไหว้ให้ได้แบบเหมือนกับเป็นทรงไหว้คือมันต้องอย่างเงี้ยคือแบบเงี้ยอึ๊บ
เออ ต้องยกยกชุดอ่ะ
เออยกชุดมาแล้วก็ไหว้อันนี้เนี่ยนะก็เป็นอะไรที่โชคดีมากไปได้ที่อังกฤษโอ้โหบอกเลยนะว่าชุดหนึ่งเป็นแสนอ่ะ
อืม
ตอนนั้นก็ลดแบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวเซลล์เนี่ยที่เขาขายเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยตาม ไอ จี แม่ก่อนที่แม่คนนี้จะไปเรียนหนังสือนะเขาบอกว่าเนี่ยเขาตามนะแล้วก็เนี่ยชุดเนี้ยอยู่มันเหมาะกับยูมากตอนแรกเขาเอามาให้มีดูนะมีบอกจะกล้าไม่กล้ามันหนักมากเลยลูกแล้วมันดูสุด
มีใส่เร็ว
เอาจะให้ใส่เหรอว่าไงคะ
เออสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลูกเนี่ยค่ะเออมัน
มันจะติดเหมือนแบบติดตะเข็บนิดนึงอ่ะเออ
มันจะแบบล้างๆอะค่ะล้างๆตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
แบบอาเสยผม
แล้วก็ ถ้าเวลาเสยผมก็อ้าวได้ค่ะได้ค่ะลูกอ่ะอ่ะสวัสดีค่ะลูกอ่ะอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ทุกคนแล้วคือมันใส่เสื้อคนเดียวไม่ได้อะ
มันต้องมีคนช่วยอ่ะเออ
คือมันต้องมีคนช่วย คือแค่หารูหัว
ใช่ใช่
ก็หาไม่เจอแล้วอะ
ใช่
คือแบบมันแบบ
เนี่ยอยู่ข้างหลัง
เนี่ย กว่าจะหาได้คือมันมีซิปข้างในแล้วก็ต้องเอาหัวสอดเข้าไปตรงนี้แล้วค่อยเอาแขนออกมาสองข้างพร้อมกันน่ะ
ใช่ เออ ใช่แล้วแขนมันอยู่ต่ำไง
ใช
ขาอย่างเงี้ย่เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะยกเนี้ยยกไม่ได้มันก็ยกได้ประมาณนี้เดี๋ยวก็ใส่รูปแปะให้นะคะตอนที่เราไปงานเนาะอืม
อืม มันมีอีกสองชุดที่ลำบากกว่านี้
ใช่
คือลำบากกว่านี้คือยกได้แค่ข้อมืออะ
จริง
อันนี้มันยังสามารถยกข้อพับมือได้ใช่ป่ะ
มันสอดอ่ะ
แต่มันมีอีกอันนึงที่ยกได้แค่ข้อมืออะแบบ
ใช่
แค่แค่เนี้ยแค่เนี้ยแค่นี้จริง
มันสอดมันสอดมือออกมาอย่างเงี้ยห้าชุดเนี่ยที่แม่รู้สึกว่าแม่ชอบมากที่สุดน่ะเอามาให้ดู
ๆใช่ ยูนิคมากๆอะที่แบบว่าไม่ใช่ว่าทุกคนใส่แล้วจะสวยอะเออคือจริงๆเราว่าทุกคนใส่ได้แหละแต่มันไม่ใช่ว่าใครจะใส่แล้วมันจะออกมาเป็นแบบเนี้ยเออ
ใช่ใช่ อ่าถูกต้อง ชมแม่ อ่าชมชมแม่ใช่ไหมคะเนี่ย
ไปค่ะไปเปลี่ยนชุดค่ะ เหนื่อยค่ะ
โอเค โอเคไปเวลาจะแขวนเนี่ยแม่ต้องมาแขวนกับเอ่อท่อแป๊บเลยอ่ะต้องให้ช่างเนี่ยเขามาทำเป็นพิเศษ อันนี้ดูสิคะแต่ละอัน เนี่ยต้องแบบ ต้องใช้เขาเรียกอะไรต้องใช้ใช้แรงนิดนึง
ถ้าคลิปนี้นะคะ ยอดพุ่งนะคะ แล้วก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะ
ค่ะ
ก็จะมาเปิดคอลเลกชันหน้าหนาวให้ดูนะคะให้ดูแบบน้ำจิ้มว่า
ใช่ ใช่ มีหมด
ของเพื่อนก็คือไม่ได้มีเท่าที่คนเห็นข้างหน้านะคะ สุดนู่นเลยค่ะ
ใช่ เพราะคราวที่แล้วนี่ที่เปิดบ้านเนี่ยก็ดูแวบๆๆอะไรเงี้ยยังไม่ได้เห็นรายละเอียดของแต่ละชุดนะนะ แต่ถ้ายอดวิวพุ่ง ยอด subscribe พุ่ง เดี๋ยวแม่จะยอมเหนื่อยมาเปิดให้ดูเลยค่ะ
ซึ่งเพื่อนไม่รู้จะซื้ออะไรเยอะแยะ
อ่าเหมือนกัน
ประเทศไทยก็ไม่ได้แบบ
ใช่ เนี่ยนะคะไป่ะ
หนาว มาย้ำกันอีกรอบนะคะสำหรับเสื้อผ้าของ
จ้ะ อืม
House of Creators นะคะหรือเอชโอซีนั่นเองนะคะ
อือหือ
ก็บอกเลยว่า cutting ดี cutting เนี้ยบ
ใช่ อืม
แล้วก็ลายพริ้นคือที่สุดแล้วก็
น่ารักมากอืม
ลายปักก็คือละเอียด แล้วก็ detail ทุกๆอย่างเขาก็ใส่ใจจริงๆเนาะ
ใช่ ใช่
ไปดูกันได้นะคะใน Instagram นะคะ h o c underscore official นะคะ เดี๋ยวยังไงเพื่อนจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ ก็ไปดูคอลเลกชันแรกของเขาได้เลยเนาะ
ใช่ อืม
หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ชอบเหมือนเรา
ใช่ แล้วนี่นะคะ
เนาะ
นี่ใส่มาแล้วซักแล้วนะ ดูสีสิ
สีมันยังเป๊ะใช่ก็ยังแบบ
ยังแจ่มมากอ่ะยังสดมากๆใช่ใช่
ยังสดเนาะ ใช่ ก็ถ้าใครเป็นแบบ Bearbrick Collector ก็หาสามารถหาซื้อเสื้อผ้าให้น้องใส่ได้เหมือนกันนะคะ
ใช่
แล้วก็
มาสนุกกัน
มา match กับเหมือนแบบของเราอย่างนี้นะคะ
อืม ใช่ใช่
ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากดูคอลเลกชันอะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันเยอะๆนะคะ
ค่ะ อืมได้
ก็ รอติดตามได้นะคะทุกคน ก็วันนี้ก็ไปละค่ะ บ๊ายบาย